ยืนอยู่นั้นสองคนนะพี่
ปัง ปังเต็มกำลังเลย ปังปังเลยพี่น้อง ปังปังค่ะ ปังปังเลยค่ะ เป็นไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้คือใหม่ล่าสุดจริงๆยังไม่ได้ออกด้วย เอามาร้องให้ฟังกันไปก่อนนะคะโอ้โหเนื้อตัวจริงๆกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ปังๆนะคะขอให้ปังๆกันทุกคนเลยนะคะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเลยนะคะทางท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ทางคณะกรรมการนะคะวัดกำแพงนะคะที่เมตตาให้ฝนธนสุนทรนะคะแล้วก็น้องแก้วปิ้งไก่มามอบความสุขให้กับพ่อแม่พี่น้องชาววัดกำแพงนะคะก็หวังว่าจะได้รับความสุขจากเรานะคะ
ค่ะ
น้องแก้วพูดอะไรกับแฟนเพลงหน่อยค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่ฝนธนสุนทรนะคะที่ให้เกียรติกับหนูนะคะแก้วปิ้งไก่ยังจำหนูได้นะแม่เนาะอีแก้วปิ้งไก่
แม่บอกอ๋อจำได้แล้ว
แม่บอกว่าจำได้แต่ท่อนไรอันปิ้งไก่ ลูกชายหนูเหมือนกันแม่
น่ารักน่ารัก
ขอบคุณพี่ฝนที่ให้เกียรติกับหนูนะคะแล้วก็ฝากติดตามผลงานเพลงใหม่ของพี่ฝนพี่ส้มเช้งสามชาติแล้วก็แก้วปิ้งไก่กับเพลงปังๆเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะสำหรับเรานะคะขอฝากผลงานไว้เท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปรบมือให้กับฝนธนสุนทร
ครับผม
นะครับน้องฝนธนสุนทร
ครับผม
และก็น้องแก้วปิ้งไก่นะครับที่มาร่วมนะครับสร้างความสนุกและความบันเทิงให้กับพ่อแม่พี่น้องชาววัดกำแพงนะครับในวันนี้
อ่าฮะ สุดยอดเลย สวยไหม สวยไหม
สวยไหม
สวยไหม
คุณชอบเขาสิ
โอ้ชอบเลยคนนี้แฟนคลับ FC เลยชอบมากชอบมากสวยน่ารักเรียงเสียงดีเป็นกันเองด้วยนะพี่ฝน
อ๋อ ครับผม ครับผม
สุดยอดเลยนะครับผม
นะฮะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งกันแล้วกันนะครับพบแน่นอนกับลูกชายแห่งชาติ
ครับ ครับผมนะฮะ
น้องไรอันการบัณฑิต
เอาขอเสียงแม่ๆหน่อยเร็ว
โอ้
นะครับ
เป็นไง
แชมป์ไปหมดนี่200สมัย
โอ้โหสุดยอดเลย
ครับผม
ไม่มีใครเกินแล้วดูยุคนี้ไม่มีใครเกินเขาแล้วล่ะ
ครับผม นะฮะ
นะครับผมก็
วันนี้นะครับมารับใช้ให้ความบันเทิงกับพ่อแม่พี่น้องชาววัดกำแพงเช่นกัน
ครับผมค่ำคืนสุดท้ายของงานแล้ว
นะครับ ครับผม
ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับผมถ้ามีโอกาส
ครับ
นะครับก็เราคงได้อยู่ตรงนี้กันอีก
ครับผมนะฮะเราคงจะมีคอนเสิร์ตดีๆดนตรีดีๆนะครับให้ดูกัน
นะครับผมฝากด้วยกับ ครับผม ครับผม สว่างโชว์
ครับผม
พร้อมกับสอนตรงตาเรคคอร์ดขอบคุณพี่กิจด้วย
ครับผม ครับกิ๊กเอนเตอร์เทนเมนต์
ครับผมก็
ร่วมประสานงานนะครับ
พูดง่ายว่าเมนใหญ่เลยทีเดียว
ครับนำสร้างดนตรีดีๆในวันนะครับในวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมเสียไม่ได้เลย
นะครับ ครับผม อ่าฮะ
นะครับเจ้าภาพในค่ำคืนวันนี้
สุดยอดอยู่แล้ว
เฮียสินชัยเจมารีเอกสุวรรณเจริญ
ครับผม
นะครับประธานกรรมการนะครับบริษัท
อะไร
รู้ไหมอะไรจุกนมเนเจอร์
จุก อ่าฮะ
และก็ของเด็กเล่น
ครับผมนี่ครบวงจรเลยทีเดียว
นะครับผม
นะฮะก็ฝากไว้ด้วย
ครับผม
นะครับผม
ช่วงนี้
พร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยังครับ
ส่งเสียงหน่อยเลย
พร้อม
และเสียงปรบมือดังๆต้อนรับไรอัลกาจบัณฑิตครับ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ